สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 74 Channel นะคะ ก็วันนี้เจสซี่ได้นำเครื่องสำอางเนาะหลักสิบหลักร้อย มาแต่งเป็นสายฝอ fierce fierce แบบ ก็ก่อนจะไปถึงหน้าสวยๆ fierce fierce แบบนั้นได้เนาะก็มาดูว่าเจสซี่ใช้อะไรบ้างในคลิปนี้นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องสำอางที่ถูกและเจสซี่ว่ามันสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆด้วยนะคะ ก่อนชมก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องของ 74 Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เจสซี่ลงนะคะ ซึ่งตัวแรกที่เจสซี่จะลงก็เป็นตัวนี้นะคะCarrot Daily Serum นะคะ เป็นตัวเซรั่มที่มีวิตซีเอนเซปด้วยนะคะ มันจะช่วยในส่วนของเรื่องความกระจ่างใสลดเลือนริ้วรอยต่างๆ และสามารถกระชับรูขุมขนได้ด้วยนะคะ ก็ก่อนจะแต่งเราก็ควรจะลงเป็นมอยเจอไรเซอร์ให้กับผิวนิดนึงนะคะ ไม่ได้มีความแรงของน้ำหอมอะไรมากเลย และราคาตัวนี้อยู่ที่ 49 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็สำหรับรองพื้นที่เจสซี่จะใช้วันนี้นะคะ ก็เป็นตัวนี้ค่ะ Merrezca Excellent Covering Skin Perfection Foundation นะคะ เป็นรองพื้นที่ทาง Merrezca ค่อนข้างที่จะขายดี แล้วก็เขาก็เลยทำมาเป็นในรูปแบบซองด้วยนะคะ ซึ่งสีที่เจสซี่ใช้จะเป็นสี Soft Beige นะคะ สี 24 จะเป็นสำหรับสาวผิวคล้ำหรือว่าผิวแทนนะคะสำหรับราคาตัวนี้อยู่ที่ซองละ 39 บาทเท่านั้นเอง
Meets the eye. Show off your fantasy reality. Whoa.
สีอาจจะขาวกว่าหน้าของเจสซี่นะคะ ก็ถ้าสีมันเข้ากับผิวเจสซี่มากกว่านี้เจสซี่ว่าเป็นรองพื้นที่เจสซี่น่าจะ love เลยแหละ เพราะว่า texture หรือว่าเนื้อของเขานะคะ จะมีความเป็นเนื้อครีมแต่รู้สึกว่าเกลี่ยง่ายนะคะ smooth ไม่เป็นก้อนไม่เป็นคราบนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเจสซี่ขอย้ำตัวรองพื้นนี้นะคะ มาเน้นบริเวณใต้ตา จมูกนะคะ หน้าผากแล้วก็คาง เพื่อที่จะทำเน้นเป็นไฮไลท์ไปเลยนะคะ
This is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward. Don't catch you slipping.
ในส่วนของ contour ต่างๆเนาะเจสซี่หาเป็นใน rate ราคาที่ถูกไม่ได้เจสซี่ขอ adapt ในส่วนของการนำ Brow It นะคะของน้องฉัดที่เป็นเจลเขียนคิ้วนะคะมา contour กรอบหน้าแล้วก็สันจมูกนิดนึงเนาะ พอรู้สึกว่าหน้าตอนนี้มันขาวมากแม่อันนี้เราลงแล้วเราก็ รีบเกลี่ยนะคะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะแห้งแล้วมันจะเกลี่ยไม่ได้ทีนี้ยุ่งแล้วจ้า
Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life.
จากที่หน้าขาวๆลอยๆก็ ช่วยได้อยู่นะสำหรับแป้งพับในวันนี้นะคะเจสซี่จะใช้เป็นตัวนี้นะคะแป้งพับ Pretty Girl นะคะ Flawless Matte Perfection Powder นะคะซึ่งเบอร์ 3 นั้น เป็นสำหรับสาวผิวแทนให้ดูสี เป็นโทนออกแทนเหลืองๆดีมากแล้วมากับพับกำมะหยี่อะแก นะคะก็เจสซี่จะลงทั่วหน้าเลยนะคะเจสซี่ขอลงด้วยแปรงนะคะเพราะว่าเจสซี่อยากได้ความที่ไม่ได้แน่นจนเกินไปนะคะ สำหรับตัวแป้ง Pretty Girl ตัวนี้นะคะอยู่ที่ราคาตลับละ90 บาทเท่านั้นเองนะคะ เขียนคิ้ววันนี้ก็เป็นตัวนี้เลยค่ะ Brow It by น้องฉัดนะคะ Liquid Brow Matte นะคะเจสซี่ใช้เป็นสี 02 Dark Chocolate นะคะ ซึ่งสำหรับตัวเขียนคิ้วตัวนี้จะเป็นตัวเขียนคิ้วแบบเนื้อน้ำนะคะที่ค่อนข้างจะติดทนมากๆมาพร้อมกับตัว applicator ที่เขาให้มานะคะก็จะเป็น มีแปรงหนึ่งฝั่งแล้วก็มีเป็นตัวฟองน้ำหนึ่งฝั่งที่เอาไว้ blend บริเวณหัวคิ้วนะคะสำหรับราคาตัวนี้อยู่ที่139 บาทเท่านั้นเองค่ะ
Of fame, it's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality.
ปัดแก้มวันนี้นะคะเจสซี่ใช้เป็นตัวนี้นะคะ Matte Blush for Love ของ Kiss Beauty นะคะราคา 39 บาทแต่น้องไม่ได้มาเล่นๆนะจ๊ะ มาพร้อมกับกระจกมาพร้อมกับแปรงปัดด้วย และจะบอกว่าสีของเขา pigment แบบ หนู 39 บาท
You'll be living your good life. Catch
มาถึงการแต่งตานะคะสำหรับ palette ที่เจสซี่ใช้วันนี้จะเป็นตัวนี้นะคะ Coco Venus 35 Pan Eye Shadow Palette นะคะ ซึ่งมาด้วยกันทั้งหมด 35 หลุม และอยากจะบอกว่า pigment ของเขา เป็นยังไง สวยมาก ราคา palette นี้อยู่ที่ 110 บาทนะคะ รวมส่งเรียบร้อย เดี๋ยวเจสซี่ขอลงสีนี้ก่อนนะคะ เป็น Transition นะคะ สร้างกระบอกตาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายแชโดว์ถูกหรือแพงก่อนที่เราจะลงนะคะ ไปเราควรจะเคาะเขาออกนิดนึงเพื่อที่จะลดการ fall out ร่วงใต้ตาได้นะคะ
Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.
สีต่อไปเจสซี่จะใช้เป็นสีนี้นะคะ ช่วงระหว่างหางตานะคะ คัดออกไปให้มันยาววิงวิงนะคะ แล้วก็ ระบายเบนเขาขึ้นมาถึงช่วงประมาณกลางตาตรงนี้นะคะ
I can see it now, see it now, see now. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making.
แล้วเดี๋ยวเจสซี่จะใช้ สีนี้นะคะ ลงช่วง กลางตาไปจนถึงหัวตานะคะ
That you we've got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa.
ก็อันนี้เจสซี่ลงไปฝั่งหนึ่งแล้วนะคะเจสซี่รู้สึกว่าช่วงหางตานะคะ เดี๋ยวเจสซี่จะขอใช้สีดำนี้นะคะ คัดเขาเข้าไปให้มันมีความเข้มขึ้นนิดนึง
Sight then you see me now, see me now, see now.
เจสซี่ลงในส่วนของตาบนเรียบร้อยแล้วนะคะ มันอาจจะดูตลกนิดนึงเนาะ เพราะมันยังไม่ได้มีพวกอายไลเนอร์ ขนตาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูแบบ งิ้วเหรอแม่อะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจสซี่จะลงตาล่างนะคะ เหมือนสีที่เจสซี่ทำตาบนเหมือนกันเลยนะคะ ก็เจสซี่ลงตาล่างเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเจสซี่ขอใช้เป็นสีทองนะคะ มาทำการเน้นช่วงบริเวณหัวตานิดนึงเนาะ
What is it we chase? Bow for your 15 seconds of fame. It's your time. Give me the
สำหรับอายไลเนอร์นะคะเจสซี่จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ Kiss Beauty นะคะ ซึ่งตัวอายไลเนอร์ตัวนี้ที่เจสซี่ลองใช้มาเขาจะไม่ได้เป็นการ waterproof หรือว่ากันน้ำอะไรนะคะ แต่เจสซี่ชอบตรงที่เวลาเรากรีดเขาไป และเราจะล้างเขาออกเวลาเขาโดนน้ำเขาจะหลุดมาเป็นแผ่นเลย มันจะไม่ทำทิ้งร่องรอยหรือว่าทำให้ตาเรามันเป็นคราบด้วยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 25 บาทนะคะสำหรับอายไลเนอร์
Life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life.
โอเค ให้รูปตามันมีเป็นลักษณะเฉี่ยววิง แล้วก็เน้นช่วงหางขึ้นไปนะคะ
No, the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile, walk in the lines, fine. But I hope one day you'll break through. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see.
สำหรับมาสคาร่าในวันนี้นะคะเจสซี่ใช้เป็นตัวนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่าเฮงฟูนะคะหรือเปล่านะคะ ราคา 49 บาทเท่านั้นเองนะคะ
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.
สำหรับขนตานะคะเจสซี่ก็ใช้เป็นตัวนี้นะคะ Beautiful Flawless Eyelashes นะคะ ซึ่งเจสซี่เคยทำคลิปของเขาไปแล้วเนาะเป็นขนตาราคา 129 บาท เขาให้มา 3 คู่แกะเป็นขนตาแม่เหล็กนะคะ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us.
ขนตาใหญ่มาก แต่สายฝอเขาก็ขนตาเขาจะต้องแบบ เกินเบอร์แบบนี้แหละ เลิศ
Keep doing mine.
ก็ขนตามาทุกอย่างก็เริ่มจะดูแบบ ปังแล้วเนาะ แล้วก็สำหรับลิปในวันนี้นะคะ เจสซี่จะใช้เป็นของ Beauty Q นะคะ เป็นลิป Eye Cheek ก็คือทาได้ทั้งแก้มตาและปากนะคะ ใช้เป็นเบอร์ 03 นะคะ Plum Red นะคะ แล้วก็ trick ของเจสซี่ก็คือถ้าเราอยากได้เป็น สายฝอจัดเต็ม เจสซี่จะขอ adapt ด้วยตัว Brow It ของน้องฉัดนะคะ มาทำเป็น lip liner ก่อนเนาะ เพราะว่าสายฝอเขาก็จะเน้นอะไรที่เป็นโอเวอร์ทุกอย่าง ตาชัด ปากชัด อายไลเนอร์ชัด คือทุกอย่างมันต้องแบบสุด มันถึงจะถึงนะคะ ก็เดี๋ยวเจสซี่จะวาด ไม่ต้องเยอะมากนะคะ
Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside then.
โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเจสซี่จะลงด้วยลิปนะคะ
Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now.
สายฝออีกอย่างหนึ่งก็ต้องมีคอนแทคเลนส์นะคะ จะมาตาสีดำอย่างนี้ก็คือแบบไม่สุดนะคะ ก็เดี๋ยวเจสซี่ไปเปลี่ยนลุคเนสหนึ่ง <laughs> ก็คืออาจจะดูแบบน่ากลัวนิดหนึ่งนะคะสำหรับคอนแทคแต่เจสซี่ว่าถ้าเราอยากจะเป็นสายฝอให้สุดแบบ มันก็จะต้องประมาณนี้ป่ะ มันก็จะต้องมีความแบบ I cannot speak Thai I cannot speak English only อะไรแบบนี้โอเคค่ะ ก็นี่จะเป็นลุคในการแต่งหน้าของเจสซี่ที่ใช้เครื่องสำอางแบบหลักสิบจริงๆ แล้วก็มีหลักร้อยต้นๆอย่างเงี้ย ซึ่งลุคที่ได้ออกมามันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเลย มันมีความแบบ มันสวยเด้ แล้วก็วันนี้นะคะเจสซี่ก็จะมีการ give away ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เพียงเพื่อนๆร่วมสนุกนะคะ กด subscribe ช่องของ 74 Channel นะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็คอมเมนต์นะคะ อวยพรเจสซี่ย้อนหลังก็ได้เพราะว่าเจสซี่เพิ่งเลยวันเกิดมา ตัว give away ที่เจสซี่จะให้เพื่อนๆไปก็เป็นตัวนี้นะคะ Kiss Morphe นะคะ Eyeshadow Palette นะคะ เป็น Eyeshadow ที่มาด้วยกันทั้งหมด 40 หลุมนะคะ มีทั้งเนื้อ shimmer เนื้อ matte เนื้อ glitter ต่างๆเลยนะคะ ก็หลังที่เจสซี่ลงคลิปไปแล้ว 24 ชั่วโมง เจสซี่จะมาประกาศผลโชคดีนะคะ โดยที่เพื่อนๆคอมเมนต์ อะไรก็ได้ว่าอยากจะให้เจสซี่ทำคลิปประเภทไหนทำคลิปอะไรหรือว่าอวยพรเจสซี่ แล้วก็เพื่อนๆใส่ Facebook ของเพื่อนๆ หรือว่าเป็น Instagram ก็ได้นะคะ ผู้โชคดีเจสซี่จะ inbox ไปหานะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้เจสซี่ก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะมั่ว